หน้าตาส้มตำนะครับ โอ้โห นัวนัว นัวนัวนะครับ นะครับกะเพรากะเพรา เนื้อ ของโปรดของคนไทย ดูดูมีหม้อหม้ออะไรเอ่ย หม้อแกงหม้อแกงนะทำน่าทานไหม อันนี้นี่ไก่เปิด เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ครับ
เนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้วนี่ไงถึงแล้วเห็นไหม
เนี่ยเราเราเดินมาจากเซ็นทรัลเลยนะเนี่ย
อ่าเราเดินมาจากหัวมุมนะเซ็นทรัลก็มา
อ่าฮะ
มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วยเห็นไหมมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วย ราคาย่อมเยาด้วยไม่แพงด้วยนะครับคูณสามสิบเจ็ด กินโชจัง สวัสดีครับกินโชจัง
ครับผม
ตอนนี้อยู่ไหนกัน
นี่นะ อยู่เอ่อเซ็นทรัลนะครับอยู่เซ็นทรัล
เซ็นทรัลนะฮะ
นี่เราจะพาไปกินร้านพี่สาวอีกคนหนึ่งร้านไทย คนนะครับ ตอนนี้จะอยู่เนี่ยแหล่ง แหล่งนี่แหละคนไทย ที่มาเที่ยวซูริกเนี่ย จะมานอนแถวๆนี้โรงแรมแถวๆนี้แหละครับใช่ไหม
ก็แวะไปได้เลย
อือฮึ
ใกล้ๆที่เราเริ่มต้นตรงเนี้ยเพื่อให้
อืม
รู้ว่าเราจะหาร้านเจอยังไงนะครับตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้ก็จะเป็นร้านตรงหัวบะหมี่ของเราที่เราเคยรีวิวไว้เนาะ
อือฮึ แล้วก็ร้านอะไรเบียร์ร้านเบียร์
แล้วก็ร้านเบียร์โวฟด้วย
อือฮึนะครับ
นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็คือจุดจุดเซ็นทรัลรถราง ลงไปข้างล่างก็จะเป็นสถานีรถไฟ
สถานีรถไฟซูริกนะครับนะตรงนี้ตรงใหญ่
นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากจุดนี้แล้วเราจะพาไปกินร้านอาหารไทยสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะกินร้านอาหารไทยนะครับ ตามพวกเรามาเลยนะ
รสชาติดีแน่นอน
มาตามมาตามมานี่ แถวนี้โรงแรมเยอะมากอะฮะนี่ก็โรงแรมเซ็นทรัลนะฮะ วันนี้เรามาตอนคืนเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
วันเสาร์เย็นก็จะแบบว่าพลุกพล่านนิดนึงนะครับเพราะ
อ่า
แถวนี้จะเป็น โซนเที่ยวด้วยนะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะครับเลือกกินได้อิตาลี ญี่ปุ่นญี่ปุ่นมีหมดนะครับตรงนี้นะ
แนะนำให้เดินนะ อย่าขับรถมาเองนะ
ครับเพราะว่า
หาที่จอดยากมาก
ที่จอดอาจจะมีน้อยนะไม่เยอะมากนะ
เห็นไหมนี่ก็จะเป็นร้านอาหารอิตาลีเห็นไหม โรงแรมเยอะมากนะแถวนี้ใครที่บุ๊กโรงแรมแถวนี้นะครับก็หาร้านง่ายๆเลยร้านไทย โอ้วันนี้พลุกพล่านจริงเนาะ วันเสาร์เนาะ
หาไม่ยากหรอกครับจริงๆเพราะจริงๆแล้วเนี่ยจากเซ็นทรัลมาเนี่ยเดินตรงอย่างเดียวเลย
กี่กี่เมตรน่าจะสองร้อยเมตรนะ
ประมาณนี้เดิน
สองร้อยสามร้อยเมตรเนาะประมาณ
สี่ห้านาที
นะกะด้วยสายตา
ไม่ไกล
อ่ะอย่างที่บอกเดินมาดีกว่า
ใช่ และยิ่งเป็นวันเสาร์ด้วยนะยิ่งตอนเย็นๆนะครับ
รถรถที่หาที่จอดมันจะยาก
เพราะแถวนี้นะ จะยิ่งยิ่งดึกยิ่งหาที่จอดรถยาก
อย่าหาเลยดีกว่า
อาจอาจจะต้องใช้เอ่อโชคนิดนึงนะครับ
นักท่องเที่ยวก็เดินดีกว่าไหมดูเก็บเก็บเกี่ยวบรรยากาศนะครับ
ใช่ เออ
นี่ก็มีร้านนี่ร้านญี่ปุ่นร้านนี้ก็อร่อยนะขึ้นชื่อ
เคยมากินเหรอครับเหมือน
ขึ้นชื่อไม่เขาขึ้นชื่อไว้หน้าร้าน
อ๋อคือชื่อหน้าร้านอ๋อ
เออ เดินเดินเดิน
อ่ะเลงเลง ได้นี่นี่นะครับนั่น นี่ที่เรามองเห็นไปข้างหน้านั่นนั่นคือ
สถานีรถไฟ
สถานีรถไฟใหญ่นะครับซูริกนะ
สถานีรถไฟ
นะ นั่นคือสถานีรถไฟ
เดินแวะ เดินลัดมาได้นะ
เดินทะลุได้ครับเนี่ยเอ่อเลียบเลียบเอ่อริมมัด
เดินทะลุได้
คลองริมมัดนะครับ
เดี๋ยวเรา ขึ้นที่อยู่ไว้ให้ข้างใต้ จะหาง่ายๆ
ครับร้านนี้ก็เป็นร้านอิตาลีร้านหนึ่งนะที่นี้ก็มีอิตาลีนะ
ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้
มีอะไร น่าทานมากคนเต็มเลยนะ
นะ คนเยอะมากนะครับร้านนี้เรายังไม่เคยมานะร้านเนี้ย
สวย
ร้านนี้ก็ขึ้นชื่อเนี่ยตรงไหนวะอ๋อขึ้นชื่อตรงนี้
ข้างหน้าข้างหน้ามีชื่ออยู่ข้างหน้าข้างหน้ามีชื่ออยู่ครับ
อ๋อขึ้นชื่อ
ใกล้แล้วใกล้ถึงละใกล้ถึงละ ใกล้ถึงละ
โอ้ถึงแล้วถึงแล้ว
ที่เดินมาเหนื่อยเนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้วนี่ไงถึงแล้วเห็นไหม
เนี่ยเราเราเดินมาจากเซ็นทรัลเลยนะเนี่ย
อ่าเราเดินมาจากหัวมุมนะเซ็นทรัลเข้ามาตรงนี้จริงๆก็มีป้ายรถเมล์นะครับเดี๋ยวจะลงมาให้นะครับคนที่จะมาเที่ยวนะเดี๋ยวลงมาให้นะป้ายรถป้ายป้ายรถรางนะรถทรัม
อ่าฮะ อือ ถึงจริงเดินมาก็ได้นะครับตรงนี้เพราะว่ามันจะมีร้านอาหารร้านบาร์ร้านเบอร์อะไรน่านั่งอยู่นะเออตอนเย็นได้อยู่นะ
แต่เดินจากตรงนั้นจะใช่ตรงนั้นเป็นเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ
ตอนเย็นอือ
นี่นะครับร้านเซ็นทรัล ไทยรีสอร์ทนะมี take away ด้วย นะใครอยู่แถวนี้มาเอาไปกินที่โรงแรมได้นะหรือตอนกินตอนคืนก็ได้นะแพ็คไปกินตอนคืน
อือฮึ ใช่
นะครับร้านสวยสะอาดใสเลยเห็นไหม นะเจ้าของร้านอยู่หน้าเลยเจ้าของร้าน
เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเจ้าของร้านกันนิดนึงนะครับนะเออ
เจ้าของร้านยิ้มยิ้มอยู่นะ
เดี๋ยวเราดูว่าวันนี้ จะมีเมนูอะไรให้เรารับประทานกันบ้างเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ไปเข้าไปข้างในกัน ได้เลย ดูเวลาเปิดนะครับเวลาเปิดเวลาปิดก็
เวลาเปิดปิด
ถึงสี่ทุ่ม เปิดสองรอบนะเปิดสองรอบ นะครับ วันวันเสาร์ที่เปิดตั้งแต่เที่ยง วันอาทิตย์ปิดนะ โอเคครับผมเข้ามาตามมา นี่เซ็นทรัลเซ็นทรัลไทยรีสอร์ท นี่ครับพบกับเจ๊หญิงเจ๊หญิง เจ้าของร้านเจ้าของร้าน อืมทักทายหน่อยเจ๊ให้หน่อยนะ
ไหว้ผู้ชมด้วยดิ ไหว้ผู้ชมด้วยนิดนึง
นี่นะก็จะมีนี้นะ
ครับ อ่ะตามไป
เซ็นทรัลเซ็นทรัลเอ้ยอาหารกลางวันนะครับเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะ take away ได้ด้วย เล็กก็สิบสี่ใหญ่ก็สิบเก้าห้าสิบคูณสามสิบเจ็ดเข้าไป นะ ใครอย่างอย่างที่บอกนะกลางคืนกลางคืนเนี่ยหิวกินก่อนนอนเนาะมาแวะซื้อตรงนี้ได้เอาไปกินที่โรงแรม นี่นี่ทีเด็ดอยู่นี่ทีเด็ด มีไวน์ด้วยมีกาบาเน็ตเมื่อกี้แอบมองละมีกาบาเน็ตด้วย ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ น้ำมังุ่นน้ำมังุ่น แล้วก็ประมาณนี้นะนี่ก็เป็นลวดลายนะครับ สวยงามมี สไตล์ไทยแหละไทย modern นะ จากร้านสไตล์ไทย modern อันนี้ไปแอบดูครัวพี่เขาไหม แอบไปส่องครัวเขาดิ แอบส่องแอบส่อง อ่านะครับเนี่ยก็สไตล์ modern นะไทย modern นะอย่างที่บอก นะครับเนี่ย วันนี้เราก็จอง จองไว้หกคนเดี๋ยวพี่เฟรดดี้ตามมานะมาเดี๋ยวมาดูกันมีเมนูอะไรบ้าง
ไอ้แกะ
นี่ดู ดูเมนูนี่ สวยงามเลย เมื่อกี้แอบดูแล้วนะครับแอบส่องแล้วมีสี่สิบกว่าเมนูเลยนะ นี่ดู
นะ เมนูเด็ด
มีส้มตำข้าวเหนียวเห็นไหม
โอ้ไก่ย่าง ข้าวเหนียวไก่ย่างนะครับ
อ่า
แล้วก็ทั่วไปนะเอ่อสปริงโรลเอ่ยอะไรเอ่ย ข้าวโพดทอดก็มีนะหายากเลยเนี่ยข้าวโพดทอด
ข้าวโพดทอด
อือหือ
เมืองไทยยังไม่เคยกินเลย
หายากหายากนะ
<laughs> เมืองไทยยังไม่เคยกินเลย
หายาก ครับก็ตรงนั้นก็จะมี
นี่ก็เมื่อกี้เอ่อเจ๊หญิงเจ้าของร้านบอกทีเด็ดอยู่ที่ผัดกะเพรา เผ็ดได้ใจ
ไม่เราก็ลองสั่งมาแล้วนะมีอะไรบ้างนะกะเพรา เนื้อ ส้มตำ
อ่าเดี๋ยวเราลองสั่งดู
เอ่อ
ไปซาไหม
แปะซะอ่า
ไปซาหน่อยไหม
อ่าฮะแล้วก็มีอะไรอีกอย่างหนึ่งสักอย่างไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
นะ เราเมนูที่แบบว่าคนไทยชอบชอบกินกันนะนะ
สั่งอะไรบ้างดีมีส้มตำเนาะ
ลองดู
ส้มตำไก่ทอด เอ่อมาผัดไทยเออผัดไทย
ผัดไทยอืม
แป๊ะซะ อ่าผัดกะเพราเออสั่งผัดกะเพราด้วย
ได้ครับ
นะ
นี่นี่คนชอบข้าวมันไก่ก็มีนะครับข้าวมันไก่ก็มีนะ
โอ้นี่มีข้าวมันไก่ด้วยนี่เมื่อกี้เห็นอยู่ทีเด็ดเลยข้าวมันไก่
นะ มีข้าวมันไก่ด้วยนะครับนะ
อยู่เมืองไทยก็ไม่ค่อยได้กินนะนะข้าวมันไก่
มียังยังหาง่ายไง
พอละ
ยังหาง่ายกว่าข้าวโพดทอด
หาง่ายอ่ะ อ่าแล้วมีนี่เป็นมี
อันนี้ขนมหวานนะครับขนมหวานนะตามหลัง
ขนมหวานนะครับ อย่างที่บอกราคาก็เห็นราคาแล้วก็คูณสามสิบเจ็ดไปตอนนี้สามสิบเจ็ด บางช่วงก็สามแปดบางช่วงก็สามเจ็ด
สามเจ็ดสามแปดประมาณนี้นะครับนะ
สามแปด
อ่า เดี๋ยวเราก็ดูหน้าตากันเรามารอดูหน้าตากันที่เราสั่งไป
นะครับผม มีอะไรบ้างดูอะไรไหม อ่าโอเคเดี๋ยวมาดูหน้าตาอาหารกันอ่ะ
เอามาแล้วครับเมนูแรกนะนี่นี่
เออหัดทำงานว่า
ดูกันสีน่าทานไหมน่าทาน
เมนูสองสองไปแล้วสอง
อันนี้อะไรแป๊ะซะ แป๊ะซะเอ่อปลาอลาสก้าเอ้ยปูอลาสก้า
ปลาปิรันย่า
นี่ นี่ครับกะเพรากะเพรา เนื้อ ของโปรดของคนไทย ดูดูมีหม้อหม้ออะไรเอ่ย
หม้อแกงหม้อแกงหม้อแกง
หม้อแกงหม้อแกงอือหือ ดูนะครับ กระติบข้าวกระติบข้าวก็แบบสไตล์บ้านเรา นี่นะครับไก่ทอด แต่ เออ ผัดไทยกุ้ง นะครับ วันนี้เราไม่มีเมนูเมนูหมูนะครับเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญเรามา แขกรับเชิญ
ร้อนนะขอจ้วงน้ำก่อน
ไม่มีหมู โชว์กระติบหน่อยดิกระติบ กระติบน้อยแต่พอตัว
กระบุงกระบุงด้วย
มีกระบุงด้วยนะครับนี่ใส่ผักนะครับใส่ผักนะทำน่าทานไหม อันนี้นี่ไก่เปิด เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไก่ตายนะครับนี่ไก่ตายแล้ว ไม่มีชีวิตนะครับวันนี้ ปลาก็ ปลาก็จมน้ำตายไปแล้วนะครับวันนี้อืม นะเดี๋ยวก็มีไม่รู้ขาดอะไรอ๋อส้มตำเหลือส้มตำนะครับเดี๋ยวรอดูหน้าส้มตำกัน หน้าตาส้มตำนะครับโอ้โห นัวนัว นัวนัวนะครับ
ไป
นัวนัว
ได้คนได้อยู่แถวนี้ไง
นัวนัว นัวนัวนะครับดู สไตล์ไทย มีหน่อไม้หน่อไม้เส้นนะมีถั่วฝักยาวนะครับนะ เดี๋ยวลองลองดูนะ อืมอืม อร่อยครับอร่อยว่ะอร่อยครับ
ก็ดีแล้วไม่ตอนไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
เนี่ย
กินอะไรคะ ต้มตำ ตำ แซ่บวะ แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์
ครับ
อืม
มาแล้วนะ
นี่สาวๆเริ่มกินก่อนแล้ว มีอะไรมีอะไร
อืม กะเพราชิมไปแล้ว สุดยอด
ชิมแล้ว
ชิมแล้วชิมแล้วเอาพี่แมนชิมเลย
ผัดไทยสิ
ชิมด้วย ชิมก่อนชิมด้วยเขาบอกว่าเผ็ดนักเผ็ดหนา
ชิมด้วยอืม อร่อย
นี่ ชิมให้ดูเลยใส่พริกด้วย
อืม กินกินพริก
อืมนี่ดูนะครับเออ
ก็เมื่อกี้เขาชิมแล้วให้ชิมอีกอะกินผัดไทยสิ
ไม่ใช่พี่แกล้งมันใส่พริกให้มันอะไรเนี่ย
อืมพริกร้านนี้อร่อยครับพริกร้านนี้อร่อย
แกล้งอะไร
พี่แกล้งใส่พริกให้มันเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
ห้ามแกล้งไง
ฮะ
โอ้ยรอไม่ผุดละ
เอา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 
เจ้าของร้านไฟไม่แรงแล้ว
อืม
อะไรหิวมือสั่นอ่ะ
มือสั่นแล้ว
มือสั่นค่ะ
หิวจริงเนี่ยนี่นี่เรามาถ่ายนี่ ทุ่มครึ่งแล้ว ปกติกินข้าวห้าโมงเย็น
อื
ชิม
ม ไม่อยากจะเมาส์
ถูก
เอา
ไม่อยากจะเมาส์เลย
ไปขอน้ำจิ้มหน่อย
อืมดูดิ ควันขึ้นชุยได้ไหม อืมอร่อยด้วย
อืม นะ
อืม
วาง
ปลาตัวเริ่มเลยอ่ะโอ้หล่อหล่อ อืม สดตอนหน้าร้อน มันจะไม่รู้ได้รสชาตินี่ไงอันนี้หน้าหนาวไง
หน้าหนาวอืม
สด
เข้มข้นโอ้โหวันนี้
อืมใครมาเที่ยวหน้าหนาวนะ
มาแล้วนะเนี่ยแหมมีน้ำซุปมาด้วยน้ำซุปปลาซะเพิ่มนะครับ
อืม มากินแป๊ะซะ มีอะไรไม่มีอะไรอ๋อ
ซุปปลาซะ
น้ำซุปมาเติม
เออซุปเติม
ให้น้องนุ่นรีวิวส้มตำหน่อยดิ
อืมรีวิวกันหน่อย
อืม
แล้วก็ดูแค่เด็ว่า
พี่ตั้มไหนวะ
ไม่ต้องรีวิวแล้วน่ะ
กินอีกแล้วเนี่ย
พี่ตั้มไหนก่อนเนี่ย
หมดไปครึ่งจานแล้วนะ
กูต้องกินอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ทันละหมดไปครึ่งจานแล้ว
เอาละเอาที่เหลือ
อ่าพี่ตั้ม
เอาที่เหลือแล้วกัน
พี่ตั้มก็สายส้มตำไง พี่แบนสายเส้น
นี่ครับ เห็นแล้วก็เข็ดฟัน
อืม เห็นแล้วเข็ดฟันเลยอ่ะ
อืม
ไงนัวป่ะ
นัวครับนัว
อืม
นัวมากอืมอร่อยอร่อยไปได้
ไอ้มะเขือเทศเป็นชิ้นๆเนี่ยอืม
ไปได้ อืมฮะ
หลายอย่างได้เลย
อืม
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้บอกนะว่าชอบรสไหนนะนะเขามารสชาตินี้เลยนะครับจะบอก
นะ
เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆบอกมาเลยนะ
แล้วเราคนที่มาก็ กินแต่อาหาร
ใครชอบรสไหนก็บอกเพิ่มไปแล้วกันนะครับเนี่ยมีปูเห็นไหม มีปู
โอ้ยกินโชว์ดิ
เหมือนเมืองไทยเหมือนเมืองไทยเลยเนี่ยเห็นไหมมีปู
กินโชว์ดิ กินโชว์ดิ
ไม่กินครับกินไม่ได้เออไม่กินปูนะครับ
อะไรวะ ไม่ ไม่แน่จริงอะตั้ม
ไม่กินปูนะครับ
ไม่แน่จริงไง
กินแต่พริก
อะไร
พริกที่เพื่อนมันให้อะกินครับอืมแต่ปูนี่ไม่สนิทนะ
อะไร ไปกินทำไมล่ะ กินข้าวเหนียวด้วย
เหนียวเหนียวด้วยโอ้โห
อะไรไม่ข้าวเหนียวเหรอนึกว่ามีเป็นลูกเต๋า
ทำเสมือนเลย ทำเสมือนเลย
อะไร
ทำเสมือนเลย
ไม่ข้าวเหนียวจริงวะเนี่ย
อืม
นี่ข้าวเหนียวไก่ย่าง นี่เลยครับ เดี๋ยวไก่ย่างเอามือนะ มือเลย อืม อืม กิน อือหือ ข้าวเหนียวอร่อย ไม่ข้าวเหนียวนี่
ข้าวเหนียวเหนียวมากเลย ฮะ
เหมือนเมืองไทยเลยนะเอาไปเล่นไป อืมไม่แฉะไม่อะไรเหมือนเมืองไทยเลย ไก่ย่างอร่อยหิวด้วย อืม สุดยอด
ประมาณนี้นะเดี๋ยวก็เรา
เดี๋ยวอาหารมาอ่านมาเพิ่มเดี๋ยวเรารีวิว
นั่งทานกันก่อนดีกว่าเออ ก็
อ่าอย่างที่เห็นนะครับ
วันนี้นะ
หมดทุกอย่าง
ดูได้เลยนะครับดูเดิน
หมดทุกสิ่งอย่าง
ถ่ายได้เลยนะเกลี้ยง
เออเกลี้ยงทุกอย่าง
หิวหรืออร่อย
นะ
อืมทั้งสองอย่างไม่อร่อยสิ
แหม อร่อยส
อร่อิยสิ
แหม
เออบอกได้เลยนะครับว่าอือฮึ
นี่ข้าวเหนียวไม่รู้กี่กี่กระปุกเลยเขาเรียกอะไร
นะ
กระติบ
กระติบ
กี่
กระติบ
กระติบกระติบเล็กนะครับนะเริ่มง่วงแล้วนะตอนนี้กินข้าวเหนียวไปเริ่มง่วง
กระติบอ่ะ แต่ที่เด็ดนะที่เด็ดอันนี้อร่อยจริงไอ้ผัดกะเพราเนี่ย
นะ กะเพรา แนะนำเลยนะครับ
อร่อยเลยอ่ะ
สไตล์ไทยจริงๆเลยนะอืม
นี่ก็อร่อยนี่มาใหม่อีกแล้วอ่ะ ถ้าเกิดใครอยากได้เปรี้ยวๆ
อืม
อืม
ต้องบอก จานสองเนี่ย
แล้วนี่ดูผัดไทย
เปิดเฟซดี้ในนี่ก็ได้
เกลี้ยง เออไว้ให้เฟรดดี้ไว้ให้เฟรดดี้
โน่น อืม
แปรฟ้าบอกเลย
นะ แปะซะก็สุดยอดนะครับอืม
อยากได้เปรี้ยวๆต้องบอกด้วยนะว่าขอเปรี้ยวๆขอเพิ่มได้
เอ่อเพิ่มได้ขอเพิ่มได้ คนไทยคนไทยนะครับ
แล้วแต่
เจ้าของ
อืม
แล้วแต่รสชาติเนาะ
ร้านเป็นกันเองเจ้าของร้านน่า
อือหือ
ส้มตำ
รัก
อือหือ นะ
รายได้กันกันเองนะครับของคนไทย
อือฮึ ว่า
อยู่ใกล้ๆนะครับ อย่างที่บอกแหล่งท่องเที่ยวตรงก็เซ็นทรัลนะฮะตรงเซ็นทรัลตรงใกล้ๆสนามสถานีรถไฟตรงนู้น
อือฮึ สถานีรถไฟนะครับนั่นน่ะ
เดินมาอ่าใช่
อืม
เดินเดินขึ้นใช่เดินขึ้นไหม
หรือมันจะมีรถรถ tram
รถรางรถราง
สายสิบสี่กับสายสิบเอ็ดนะครับรถรางอ่ะนะ สายสิบเอ็ดกับสายสิบสี่ขึ้นมาจากเซ็นทรัลเนี่ยป้ายเดียวหรือจาก จาก
สถานีรถไฟสิ
สถานีรถไฟเนี่ยประมาณสองป้าย
ป้ายหนึ่ง สองป้ายเหรอ
สองป้ายสถานีรถไฟ
ป้าย ป้ายชื่ออะไร สตามเฟนบักนะ
Stampfenbachstrasse นะครับ Stampfenbachstrasse ขึ้นมาป้ายหนึ่ง
อ่าครับผม
นะ
หาไม่เจอก็ Google นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลงที่ที่อยู่ไว้ให้
ง่ายๆครับนี่เลยใส่เข้าไปเลย อืม
หาไม่ยากหาไม่ยากใต้ ป้ายรถรางฝั่งซัมสตามเฟนบักเหรอสตามเฟนบักแล้วก็เดินมา
ใช่ ร้านนี้จะชื่อ
ติดเลยเห็นเลย
จะอยู่ตรง Stampfenbach Street
ครับผม
เบอร์สี่สิบนะครับตรงนี้นะเออ
เบอร์สี่สิบเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลงที่อยู่ไว้ให้เบอร์พร้อมเบอร์โทรศัพท์นะครับก็ใครอยู่แถวนี้มาพักแถวนี้นะครับ
เนี่ยเนี่ยนะครับรถรางมาแล้วรถรางฉายรถรางนู้นนะรถรางเห็นไหมมีรถรางจอดตรงนี้นะครับ อันนี้ป้ายรถรางรถ tram จอดตรงนี้
แถวนี้โรงแรมเยอะนะครับโรงแรมที่ อยู่ใกล้ๆแถวนี้เยอะมาก
ใช่ก็จะมี
ใครอยู่แถวนี้ก็แวะมานะครับ take away อย่างที่บอกกับ take away เอาไปกลับกินโรงแรมได้นะครับเปิดถึงสี่ทุ่ม ใช่ไหมสี่ทุ่มทุกวันด้วยใช่ไหมเจ๊ ทุกวันเหรอเอาวันอาทิตย์ปิดอ่าใช่วันอาทิตย์ปิด take away กลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้ไง เอาไปกินที่โรงแรมไหมอ่ะอืมเรายังกินเลยไปเมืองไทยยัง ซื้ออาหารไปกินบนโรงแรมเลย
ไม่
ก่อนนอน
เดินออกมากินที่นอกหน้าหน้าโรงแรม
โอ้ยไม่เอาเลยขี้เกียจ
อืม อร่อยกว่า
นะครับโอเคเอา
นะ วันนี้ก็เราก็ประมาณนี้แล้วกันนะ
เดี๋ยวเราจะ เอ่อกินของหวานกันต่อใช่ไหมเราสองคน
เอ่อ
เอาแค่หวยเหรอของหวานนะนี่ของหวาน
ชาชาชาเย็นดีกว่าครับเป็นชาเย็นชาเย็น
โอเคครับผมนะ
นะ
เหมือนเดิม
ก็อือวันนี้เราก็
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย subscribe ด้วยนะโอ้ยใจสั่นแล้วเนี่ยจะปีนึงแล้ว
วันนี้
จะปีนึงแล้ว
วันนี้พี่เฟรดดี้ฝากขอโทษมานะครับเพราะว่ามาสายติดธุระ
มาสายมาก
นั่นไงมาโน่นแล้ว
เป็นพี่แจ๊ดไม่ทันแล้ว
มาสายมากแล้วเออ
เราปิดคลิปแล้ว
<laughs> นะครับ
ให้กินของหวานไป
นะ
โอเคครับผม อย่าลืมกินโชจัง นะครับเจอคลิปหน้านะบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ